ดราม่าสุดเดือดแมทธิวน้ำทำชาวเน็ตเถียงกันเสียงแตก
นะ นำได้สิบเก้านะยกนี้นะ มันจะตัวเองนะ
ได้ขาดได้ขาดได้ขาดพี่พี่พี่เต้น้ำเองนะน้ำเองนะ
โอเคโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมึงนั่งก่อนคนเยอะ เอามันออกไปเฮ้ยเอามันออกไป
ใจเย็นนะใจเย็น
มันมานั่งข้างล่าง
เรียกได้ว่าเป็นรายการที่มีกระแสสุดร้อนแรงแห่งปีกับรายการ Ten Fight Ten ซีซั่นสอง ที่ล่าสุดได้เปิดตัวคู่ชกระหว่างเต้ณัฐไสทีมขาวและบอลอัศนัยทีมดำ โดยในระหว่างการถ่ายทอดสดก็ได้มีประเด็นดราม่าที่ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิจารณ์ถึงหนุ่มแมทธิวดีนหัวหน้าทีมขาว โดยมีช็อตหนึ่งระหว่างการจบยกแรกแมทธิวและโค้ชได้เข้ามาสอนหนุ่มเต้ในการแก้เกมยกแรกซึ่งในขณะนั้นน้ำระพีพัฒน์ก็ได้เข้ามาเชียร์เต้โดยจังหวะที่เข้าไปคุยกับเต้ประมาณนาทีที่ สี่สิบสองจุดห้าเอ็ด แล้วบอกว่าพี่เต้นี่น้ำเองนะแมทธิวก็ได้บอกให้น้ำออกไปก่อนไปนั่งก่อนคนเยอะแยะพร้อมตะโกนบอกเอามันออกไปไปนั่งข้างล่าง ซึ่งหลังจากนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมากแสดงความไม่พอใจแมทธิวว่าพูดรุนแรงกับน้ำไปหรือเปล่าพูดจนน้ำเสียหน้าแมทธิวพูดกับน้ำไม่เพราะเลยไม่รู้ว่าสนิทแค่ไหนแต่เสียงออกรายการสดมันดูไม่สุภาพและมันทำให้น้ำเสียหน้าหลังจากนั้นกล้องไม่จับเห็นหน้าน้ำเลยไล่พี่น้ำแบบไม่ให้เกียรติผมว่ามันเกินไปนะคุณแมทธิวก็ไม่ควรไล่น้ำแบบนั้นแต่น้ำก็ไม่ควรขึ้นไปเพราะไม่ใช่พี่เลี้ยงอยู่ข้างล่างแล้วพูดให้กำลังใจจะสวยกว่านะ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันก็ได้มีผู้คนที่เห็นต่างว่าแมทธิวนั้นทำถูกแล้วเพราะอยู่ระหว่างกำลังแข่งขันและสอนนักมวยแก้